สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็แม่ค้าพามาชมงานกระบะดั้มเกษตรนะคะ จากทางอู่หลานกำนันสุดของเราจัดให้ลูกค้านะคะ ตอนนี้ช่างก็ขึ้นคู่เลยนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็คืองานดั้มเกษตรของเรานี่คือคิวยาวนะคะ หลายคันเลยเนาะเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็คือจะขึ้นเป็นมิเนียมแล้วก็8ล้ออีกนะคะ ของลูกค้าจากมุกดาหารนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ขึ้นเลยนะคะ8ล้อ2คันหน้านะคะนี่เผื่อลูกค้าที่ แบกแบบ น้ำหนักเยอะนะคะเนาะเน้นน้ำหนักเยอะก็ ปกติเราเคยเห็นแต่เป็น6ล้อนะคะ ถ้าเราเพิ่มอีก1คันหน้ามานะคะ เป็น2คันหน้าเนาะก็จะเป็น8ล้อนะคะ สามารถสั่งได้นะคะ เรายินดีจัดให้เลยตามสเปคที่ลูกค้าต้องการ ก็ราคาแตกต่างกันไปตามรุ่นรถที่ลูกค้าเลือกนะคะ อย่างถ้าเป็น Isuzu FRR 210 แบบนี้ก็ราคาไม่แพงนะคะ ลูกค้า 700,000 กว่าเนาะก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะเอากระบะยาวเท่าไหร่ หรือจะเอาเป็นกระบะเหล็กแบบคันนี้ไหมนะคะ หรือจะเอาเป็นกระบะมิเนียมเนาะก็สามารถนะคะพูดคุยสอบถามรายละเอียดได้เลย อู่ของเราเหมือนที่แม่ค้าพาชมนะคะ ครบจบ ในทุกขั้นตอนเลย เราสร้างเองทั้งหมดนะคะ อย่างฝั่งนี้นี่อันนี้ลูกค้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นงานย่นนะคะ อันนี้คันนี้ก็ย่นเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวรอขึ้นกระบะมีเนียมนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าพาชมเนาะ ไปทีละสเปคเนาะอย่างคันนี้นะคะ เป็นของลูกค้าจากจังหวัดโคราชนะคะ โคราชเนาะก็มาสั่งเป็นดั้มเกษตรนะคะ อันนี้ก็ยาว4.50 เมตรรวมท้าย คันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 95% แล้วนะคะ นี่ดูค่ะ เห็นไหมคะ เติบหน้า อันนี้เราก็จะไล่เบาให้นะคะ แต่เราเชื่อมเต็มให้เหมือนเดิมนะคะ เหมือนสเปคกระบะดั้มดินเลยนะคะ เหมือนกันก็คือเชื่อมให้เต็มทุกจุดเลยเป็นงานเชื่อม CO2 นี่ค่ะ ลูกค้าก็ดูงานได้นะคะ นี่ดูได้เลยงานเชื่อมนะคะ เก็บรายละเอียดให้ทุกจุดแน่นอนเนี่ยค่ะ ถ้าอย่างลูกค้าบางท่านเน้นแบบแบกน้ำหนักเยอะนะคะ แล้วแบบเน้นน้ำหนักรถให้เบานะคะ อาจจะประมาณ ไม่เกินเต็มที่นะคะ ไม่เกิน 5 ตัน หรือไม่เกิน 5 ตัน 5 ประมาณนี้ก็คือแจ้งได้หมดเลยนะคะ เรายินดีจัดให้ตามที่ท่านต้องการอันนี้ค่ะที่ช่างนะคะเขา มาร์กไว้นะคะ ผ่าไว้ก็คือเพื่อที่จะฝังตัวเหล็กนี่เลยค่ะนี่เห็นไหมคะแบนตัด นี่เลยค่ะ เพื่อที่จะยึดนะคะ ลูกค้านี่ยึด ตรงนี้เลยนะคะ นี่ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงตัว ซองระแนงของ ตรงฝาข้างนะคะ ก็จะยึดนี่เลยเนี่ยค่ะ เพื่อให้ฝาข้างมันแข็งนะคะ ลูกค้าเพราะว่า4.50 เมตรเราจะไม่ใส่เสากลางนะคะ จะไม่มีเสากลางเผื่อลูกค้าแบบบอกว่าเดี๋ยวไปขนหนักนะคะ ใช้นานๆไปตัวฝาข้างเนี่ยมันกระบะนะคะ มันจะแบะออกไหมเราก็ใส่ใจให้นะคะ ก็ใส่เป็นเหล็กแบนให้นะคะฝั่งละตัวฝั่งละตัวก็อยู่แล้วนะคะ ลูกค้า ถ้าเป็นอย่างคันนี้นะคะ กระบะ5 เมตรเนี่ยค่ะก็จะเป็น เนี่ยค่ะมีเสากลางเห็นไหมคะก็ตกไปฝั่งละ3ต้นทั้งหมดรวมเป็นเสา6ต้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับสเปคนะคะแต่ว่าเราก็นี่เลยค่ะ ฝังเนี่ยค่ะฝังเสาให้เหมือนเดิมนะคะหน้าท้ายก็เหมือนดั้มดินเลยมันจะแข็งมากๆเลยนะคะลูกค้านี่ซับให้3ชั้นเลยเนี่ยค่ะดูได้เลยนะคะแล้วก็บานพับเห็นไหมคะเขาก็จะเชื่อมด้านในให้ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เหนียวไม่แข็งแรงเนี่ยค่ะเห็นไหมคะช่างก็เปิดไว้เพราะว่ายังเชื่อมไม่เสร็จนะคะกำลังได้ตัวนั้น1ตัวเนาะเพราะว่าคันนี้เหมือนที่แม่ค้าบอกยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะยังไม่เสร็จ 100% นะคะนี้แม่ค้าก็มารีวิวให้ชมเผื่อมีลูกค้าที่สนใจนะคะเพราะว่าช่วงนี้ดั้มเกษตรนี่คือมาแรงมากๆราคารถไม่แพงนะคะจับต้องได้ถ้าอย่างลูกค้าที่ลังเลมาแบบ หลายปีแล้วเนาะยังตัดสินใจไม่ได้ปีนี้ บอกเลยนะคะว่าลูกค้าที่ซื้อนี่คือคุ้มแน่นอนนะคะเพราะว่าราคารถถูกลงแต่อู่ของเราไม่ได้ลดสเปคงานนะคะไม่ได้ลดลงเลยยังจัดเต็มให้นะคะคุณภาพให้เหมือนเดิมนะคะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะนี่ดูงานได้เนาะก็แม่ค้าอยากให้ลูกค้าได้ดูงานไปพร้อมเลยนะคะแบบนี้ก็จะเปิดฝาท้ายใช้งานได้ง่ายนะคะลูกค้าเห็นไหมคะเราก็จะใส่ใจรายละเอียดให้เลยเดี๋ยวจะมีเหล็กรางรถไฟค้ำท้ายแล้วก็กันท้ายระเบิดนะคะล็อกให้ลูกค้านะคะอันนี้คือยังไม่เสร็จเนาะก็ประมาณนี้นะคะส่วนตัว ระแนงด้านท้ายก็จะถอดออกได้นะคะปกติก็จะแยกออกเป็น2ชั้นเวลาลูกค้าไป ใช้งานจริงเนาะไปคนเดียวก็จะเบาหน่อยเวลาเรา ยกออกถอดออกนะคะแต่ว่าระแนงข้างตัวนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ยค่ะเชื่อมติดตายเลยนะคะเดี๋ยวช่างเขาก็จะไล่เก็บให้นะคะ นี่ดูงานได้เลยนะคะส่วนช่วงล่างก็นี่เลยค่ะ นี่หูช้างคู่แบบนี้นะคะ จัดให้ นี่ดูงานได้เลย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันนะคะนี่ก็กระบะ5 เมตร นี่ค่ะนี่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ก็คือประมาณนี้นะคะให้ดูงานจากทางอู่ของเราเนาะ ยังมีอีกหลายคันอีกหลายสเปคนะคะ ที่เรา จะขึ้นให้ลูกค้าเนี่ยค่ะเห็นไหมคะฝั่งนี้เขาเชื่อมหมดทุกตัวแล้วค่ะนี่เห็นไหมคะเขาจะไล่เชื่อมให้เลยดูรอยเชื่อมได้นะคะงานเชื่อมสวยๆ จัดให้เลยเนี่ยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะเผื่อลูกค้าอยากได้เป็นมิเนียมแต่กลัวแบบราคาจะสูงไหมนะคะสอบถามก่อนได้นะคะไม่เป็นไร สอบถามก่อนได้จะถามว่าราคาจะสูงกว่าเหล็กไหมสูงกว่านะคะแม่ค้าบอกเลยราคาจะสูงกว่าเหล็กแต่ก็เกินกันไม่เยอะนะคะ ก็ต้องดูว่าลูกค้าเน้นสเปคประมาณไหนนะคะแต่งมากแต่งน้อยด้วยไหมนะคะหรือจะเน้นแบบเรียบๆก็จัดให้นะคะ มีเนียมเราก็ทำนะคะจัดให้ทุกสเปคเลย เบอร์โทรนะคะ 098-3297855 อีกหนึ่งเบอร์นะคะ 098-1628084 เนาะอันนี้เบอร์แม่ค้าเองนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีมากๆนะคะ ลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์ซื้อผ่านธกสตัดสดเราก็มีพร้อมบริการหมดเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชม ตัวรถของคันนี้นะคะ นี่ที่จะวางกระบะเนาะ ที่จะวางกระบะของคันนี้จอดอยู่ตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชม
นี่5 เมตร
จ้ะนี่เลยค่ะ อันนี้ก็ช่างขยับออกมาก่อนเนาะเพราะว่า โซนนู้นก็คือเต็มที่ช่างขึ้นกระบะไว้นะคะ นี่ก็จะเป็นกระบอก6ตันนะคะ ลูกค้า กระบอก6ตัน อันนี้ปั๊มก็12ตันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะขึ้นช้านะคะ นี่ก็ให้ดูงาน จัดให้เลยนะคะ นี่ก็เป็น Isuzu FRR 210 นี้ของลูกค้าจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ <coughs> คันนี้ขึ้นกระบะ 5 เมตรนะคะ ที่แม่ค้าพาชมเมื่อกี้ ต้องมาดูฝั่งนี้เนาะจะดูชัดเจนเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ รอยสีนี่ใส่ใจให้ทุกขั้นตอน ทาก่อนเลยค่ะ ช่างใช้พู่กันทานะคะ ก่อนที่จะวางประกบตัวคัสซีแล้วก็ก่อนที่จะวางคัสซีเทียมนะคะ เนี่ยค่ะประกบกับตัวแบนตัดรองคัสซีแล้วก็เดี๋ยวจะวางไม้ก็จะต้องทานะคะ ต้องทาตรงนี้ก่อนที่จะวางไม้ประกบอีกทีหนึ่งแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่อยมาอูสีเนี่ยค่ะ ช่างกระบะเราก็จะทำให้ก่อนแบบนี้เลย ป้องกันสนิมให้ลูกค้านะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเผื่อเราใช้ไปนานๆนะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถยืดอายุการใช้งานรถของลูกค้าไปได้นะคะ เพราะว่าเวลาถึง เข้าขั้นตอนการทำสี ช่างสีเราไม่สามารถถอดออกมาได้นะคะ เพราะว่าเขาจะเชื่อมติด นะคะเขาจะเชื่อมติดแล้วก็ใส่สแลกแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ใส่ใจให้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยค่ะ ก็จะดู งานเชื่อมดูอะไรได้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ พาลูกค้าชมเนาะนี่ก็จะเป็น แผ่นซับที่เราเปลี่ยนให้ใหม่ย้ำหมดยึดให้เลยนะคะนี่แผ่นซับด้านในก็จะเป็น6 มิล เปลี่ยนให้นะคะ ทุกคันเนาะจัดให้เลยนะคะ ก็ คงจะแบบ ให้ลูกค้าได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจเนาะว่าจะเป็นดั้มดินหรือดั้มเกษตร ทางอู่ของเราก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สนใจรุ่นไหนสเปคไหน นะคะ ต้องการลดราคาประมาณเท่าไหร่อาจจะตามงบของลูกค้าก็สามารถสอบถามพูดคุยได้เลย ยินดีมากๆ อู่ของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ พิกัดอู่อยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะอันนี้ก็จะเป็น สาขาหลักเลยใหญ่เลยที่แบบเราประกอบทำทุกขั้นตอนอยู่ในนี้นะคะแล้วก็จะมีสาขา2อยู่สี่แยกทางพาดตลาดปลานะก็จะมีทั้งหัวลากคาซีแล้วก็รถเสร็จแล้วให้ลูกค้าได้ชมนะคะเผื่อบางท่านอาจจะผ่านไปเส้นนั้นนะคะ สี่แยกทางพาดตลาดปลานะคะก็คือเส้นหลักไป ร้อยเอ็ดสารคามนะคะก็แวะชมได้นะคะมีรถสวยๆให้ชมหลากหลายคันนะคะมากๆเลยเนาะแล้วก็ทางหัวลากคาซีนะคะฝากผลงานทั้งอู่ของเราด้วยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ